สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววินเทจสตอรี่นะคะ วันนี้เราจะมา เลือกด้วงกันนะคะมาลองดูว่าด้วงมันจะตัวใหญ่แค่ไหนแล้วโอเคนะคะ ดูนะคะจะคว่ำกระมังให้ดูว่าเป็นด้วงไหมโอ้ กูถ่ายคลิป กูยังไม่ถ่ายคลิป กูลืม นี่นะคะ เอฟ ซี มาดู ดูนะคะ ว่ามีตัวด้วงไหมโอ้โหนี่ดู มาดูนะคะ เอฟ ซี ความออกมาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเนาะ เนี่ยตัวด้วงเห็นไหมเหลืองอ๋อยเลยนะคะนี่ นี่เราเลือกเสร็จแล้ว โอ้นี่นะคะ เอฟ ซี อุ้ยมันเหลืองโอ้มันจะทำรังแล้วนี่ โอ้มันจะเข้าฝักเองแล้วนะเนี่ย นี่ค่ะอุ้ย ดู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  โอ้ยสยิวสย ขนลุกขนพองสยองก้าวนะคะ นี่ ดูแล้ว นะคะนี่อุดุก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 นะคะนี่นะคะ เอฟ ซี ที่เราเลือกได้ ดุกดิกดุกดิก ตูแล้วนะคะนี่เหลืองอุ้ยลุยเลยนะคะนี่ เหลืองอร่อยเลยนะคะเหลืองอลามเลย จะเข้าฝักแล้วนี่ ตัวบออีพอเด้อกู <coughs> บออีพอแล้วกินข้าวเด้อ อุ้ยมาดูหน่อย เอฟ ซี โอ้โห เนี่ยกระดุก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 เยอะมาก เห็นไหม ว้าย เราก็มีกลัวนิดหน่อย เดี๋ยวก็ชินเองนะคะนี่ ดุกดิกดุกดิกดุกดิกเยอะมาก ดุกดิกดุกดิกอยู่ในนี้ก็มีเนี่ยเก็บอยู่ เดี๋ยวเราจะปั่นจักรยานไปขายลองดูนะคะ ว่าเป็นยังไงจะได้ขายไหม นะคะ อึด บางคนอาจจะกลัว สาวินก็กลัวอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ก็ เราก็ต้องลองดูนะคะเนาะ โอเค เอาคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาววิเทศสตอรี่ด้วยนะ ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆนะคะนี่มันแช่น้ำอยู่ว้าว จักรจี้ ว้าว นี่ค่ะ เหลืองอร่อยเลย อุ้ยไปก่อน ไปแล้วค่ะบ๊ายบายแช่น้ำไว้ก่อนนะคะ